ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมจาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา
โมสาวาทา เลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
พระสวามี ของสตรีใด สตรีนั้น เพราะฉะนั้นพระองค์เมื่อตรัสรู้ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงชื่อว่าเป็นนาถะเป็นที่แต่ละวันแต่ละเวลา องค์จึงตรัสว่านัตติโลเขอนามตัง สถานที่ที่สัตว์ไม่เคยตายนั้นมันไม่มีในโลกดา ไม่คนเรานั้นมีบิดามารดา มีบุตรมีธิดามีเครือญาติจำนวนมากมาย อย่างไรก็ป้องกันความตายไม่ได้ สามัญลักษณะที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าเกิด พระภา สุทธิอักษร เป็นกฎธรรมดาของสังขารทุกรูปทุกนาม พระพุทธองค์จึงตรัสว่า คนที่มาถึงคราวที่จะตายแล้วที่กรรมตามมาทันเข้า จะหนีไปอยู่ในอากาศก็ไม่พ้นวาระ ที่จะต้องตาย ปันเทมยังปฏิมัตติมโต มาตาปิตาจะปาตาจะ เอกจิตตกัมพิไดอเร ซึ่งก็แปลว่า เนพุทธาโนนาสานารี ยัสสายังอิทิสาปติ เจ้าโศกเสียใจ ลูกสองคนก็ตาย สามีก็ตายในขออำนวยพรเอวังก็มี ด้วยประการฉนี้
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมา สัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากา
ครับลำดับที่สี่ เจ้าภาพให้เกียรติเรียนเชิญนายเอกนัฏสัง ขออนุญาตกราบเรียนพลตำรวจโทสุรพงษ์เขมสิทธิผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
ดิฉันนางสาวเยาวมาศ สุทธิอักษรหลานผู้วายชน ได้รับมอบหน้าที่จากคณะเจ้าภาพ ให้กราบเรียนถึงประวัติและเกียรติคุณของร้อยตำรวจตรีประภาส สุทธิอักษร ทานเหรียญพิทักษ์เสรีชน เหรียญราชการชายแดน และเหรียญทองช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย เป็นเครื่องเชิดชูเกียรติปรากฏเป็นสีสง่าแก่วงศ์ตระกูลสุทธิอักษรตราบชั่วนิรันดร์ ชีวิตครอบครัว ร้อยตำรวจตรีถาวรสุทธิอักษร ประวัติการศึกษาร้อยตำรวจตรีประภาส สุทธิอักษร จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดร่มเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพัทลุง อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง
นามสกุล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพร้อยตำรวจตรีประภาส สุทธิอักษร ตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปราม กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 42
เรียนเชิญ และก็ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติผู้วิชาในวันนี้นะครับทางบันได ด้านทิศตะวันออกครับลงด้านเดียวครับ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณร่วมกันทำบุญในการบำเพ็ญกุศลศพก็ดีเป็นเจ้าภาพสวดพระพิธรรมก็ดีทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้ครับเจ้าภาพมีความปลาบปลื้มใจประทับใจกราบขอบพระคุณ ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นและทุกท่าน